ฮัลโหลทุกๆคนครับ สวัสดีนะครับผมห่างหายกันไปนานกับเกม Stardew Valley นะครับ ตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยไม่ใช่ตอนนี้ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันเทศกาลไข่นะครับ ซึ่ง ใช่ไหมอ่ะ ใช่ดิ เป็นเทศกาลไข่นะครับ Egg Festival นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะรีบไปงานเทศกาลนะครับ ช่วงที่ ไม่ได้ ลงคลิป Stardew Valley เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย มันยังไม่ค่อยมี เรื่องอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้อัพนะครับ ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ จนวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 13 แล้วนะครับ ก็ มีเหตุการณ์สำคัญพอดีก็เลย เอ้ย งั้นอัดซะหน่อยนะครับ ก็ แสดงก็จะให้ดูด้วยว่าฟาร์มนี่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็โอเค ฟาร์มผมเนี่ย ตอนนี้ก็มีหุ่นไล่กาแล้วนะครับ โอเค มีหุ่นไล่กาแล้วก็ พืชผักเนี่ยก็โตในระดับที่น่าพอใจนะครับ เงินทองเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ และที่สำคัญได้กระเป๋ามาแล้ว นี่เก็บได้เยอะขึ้นนะครับผม เอารถวืด มีหุ่นไล่กานะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ เอาเขาไปวางไว้ใกล้ๆสวนได้นะครับ นี่ก็จะไล่กาแถวนี้นะครับ และที่สำคัญเรามีน้องแมวด้วยนะครับ ชื่อ ปลาตะเพียนนั่น <laughs> แมวชื่อปลาตะเพียน คือผมมีแมวชื่อปลาตะเพียนอยู่ตัวหนึ่งไงครับ ก็เลยเอาชื่อแมวมาตั้งเป็น ชื่อจริงซะเลยนะครับ ป้ายวันนี้ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นวันเทศกาลไข่นะครับ เราก็ไปดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เอา แม่ เราก็นึกว่าจะเปิดเลยนะครับกำลังจัดตั้งเวทีกันอยู่เดี๋ยวก่อนเขาบอกให้เรารอก่อนได้ใจเย็นเดี๋ยวสับต้นไม้รอเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตอนนี้งานเทศกาลก็ได้จัดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปร่วมงานเทศกาลกันไปหา จีบสาวกันดีกว่าจีบสาวในเทศกาลไข่ ช่างเป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับ สาวคนแรกที่เราจะเจอนั่นก็คือสองคนนี้นะครับ อ้อลืมบอกคนที่เอาแมวมาให้เนี่ยก็คือมานีนะครับ หรือมานี่นั่นเอง เราก็คุยกันไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเด็กๆนะเขาตั้งหน้าตั้งตารอเทศกาลนี้มาหลายสัปดาห์แล้วล่ะอ๋อเหรอใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ ฉันหวังว่าฉันจะหาไข่ได้ก่อนวินเซนต์นะเธอจะหาไข่วินเซนต์เหรอวินเซนต์นายดูไข่ของนายเป็นไงบ้างเนี่ย เมื่อไหร่นะ งานล่าไข่เนี่ยจะเริ่มสักทีโอ้ยตื่นเต้นจังเลยเฮ้ย วินเซนต์ น้องยาสเนี่ยเขาจะล่าไข่นายอ่ะ โอเคนายก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะ ในงานเทศกาลก็จะเจอคนจากหลากหลายนะครับ ลียา แม่ผลไม้นี่มันช่างดีจริงๆเลยอ่ะ อิเลียดนะครับ อ๋อพักจากการทำงานนะ พักจากการทำงานนะ แล้วก็ พอพักเสร็จแล้วเนี่ยนายก็ ทำงานยาวๆไปเลยอ้าว ยังไงกันแน่นะครับ เอมิลี่ไม่ได้เจอนะครับ อะไรเนี่ย I have been sitting down coloring lake It's always my favorite part of the season เนี่ยนะฉันน่ะชอบระบายสีไข่มากเลย ระบายสีไข่ มันเป็นส่วนที่แบบฉันชอบที่สุดเลยในฤดูกาลเนี้ยนะอ๋อดีมากชอบระบายสีไข่โจดี้ วินเซนต์น่ะชอบเทศกาลนี้มากนะฉันก็รู้สึกดีใจที่เห็นเขามีความสุขวินเซนต์คือเด็กคนนี้นะครับ อาจจะเป็นแม่ลูกกันนะครับ นี่ชาวล็อก แซม ชิ น่าเบื่อโอ้โหชาวล็อกอารมณ์รุนแรงนะครับ นี่เด็ก emo เซบาสเตียน โอ้โหเป็นคนที่เลวมากนะครับ เราเคยเดี๋ยวนะเขาพูดว่าอะไรเราเคยเอาไข่เน่ามาปาใส่กันประมาณนั้นนะ อาบิเกลเป็นเพื่อนใน3คนนี้เหรอ โอ้ยหาไข่นี่สนุกมากเลยล่ะ เราก็ต้องห่างๆอาบิเกลนิดนึงนะอาบิเกลชอบหาไข่เฮ้ยแล้วใครมายืนตรงนี้นะหมอไม่เข้าสังคมอ่ะ อ๋อฉันกำลังหาสถานที่ที่จะซ่อนไข่อยู่นะ ดีมาก ดีมากหมอ ฉันนะกินไข่3ฟองทุกวันเลยอ่ะโอ้ยอเล็กไอ้บ้ากล้าม ฮาเล่ว่าไงคะ โดยรวมแล้วเทศกาลนี้มันก็ดีนะแต่ว่าฉันเนี่ยก็อยากจะ ไปเต้นรำนะไปงานเทศกาลเต้นรำดอกไม้นะอ๋อฮาเล่นี่เป็นคนดอกนะครับโอเคได้ วิลลี่ นายนี่ อยู่กับปลาอยู่กับน้ำนะโซมหมดแล้วเนี่ย บางครั้งเนาะฉันเนี่ยก็ซ่อนไข่ไว้เนี่ยแล้วก็ซ่อนดีมากจนไม่มีใครหาได้เลยอ่ะโอ้นายเก่งจริงเลย ก็จนกระทั่งนะแสงแดดนะมันสาดส่องนะ ลมก็เริ่มพัดนะพวกเราก็จะเริ่มได้กลิ่นไข่เน่านะเพราะว่าฉันซ่อนไว้ดีมากโอ้นายนี่เป็นคนดีนะ เยี่ยมเลย เรามาทักทายคุณป้าคุณลุงบ้างดีกว่านะครับป้าคนนี้ชื่อเอเวอรินนั่นเอง เทศกาลนี้นะก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมของพวกเรามานานแล้วล่ะนะตอนนี้ฉันจำความได้นะ ธรรมเนียมที่จะเชื่อมคนจากอดีตไปสู่อนาคต โอ้มันช่างดีจริงๆขนาดนั้นเลยเหรอยาย แล้วก็มาคุณจอร์จคุณตาจอร์จนะครับ อะไรนะทุกคนมีความสุขเหรอ เป็นไปได้ไงเนี่ยอ้าวอยากให้เป็นคนทุกข์เหรอไข่ไหนอะไข่อะไรอะไข่ นี่ผมคุยกับคนเลอะเลือนอยู่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะลูอิสยังไม่คุยหรอกผู้ใหญ่บ้านก็คุยกับคนนี้ก่อนนะครับเดเมทริอุสนั่นเอง ไข่ ทำกับอะไรก็อร่อยเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> มันจะมีอะไรที่จะแปลกไปมากกว่านั้นล่ะมันก็ไว้กินนั่นแหละไข่นะก็ถูกของเขานะครับเดเมทริอุสนี่เป็นคนมีปัญญามากนะครับ นี่มานีเป็นคนที่คือแมวมันอยู่ในฟาร์มเราอะนะครับแล้วก็เขาก็เห็นมันนอนอยู่ก็เลยมาฝากเราเลี้ยงนะครับให้เราฝากเลี้ยงไว้นะครับเราก็เลี้ยงไว้นะครับชื่อปลาตะเพียนนั่นเอง แมวชื่อปลาตะเพียนก็เป็นอะไรที่อาร์ตีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลไข่ค่ะ ดีมากค่ะพูดน้อยจริงๆ โอเคลุงปีแอร์ไม่ใช่ <laughs> ลุงกัต เจ้าของโรงแรมนะครับ ฉันหวังว่าทุกคนจะมีความสุขสนุกสนานกับอาหารมื้อนี้นะเพราะว่าฉันก็ทำอย่างสุดความสามารถเลยแหละนะ ไข่ต้มไข่ทอด ไข่นู่นไข่นี่ไข่ช็อกโกแลตไข่โอ้มีเยอะโอ้มีแต่เมนูไข่นะเนี่ย มาคุยกับคนนี้บ้างครับป้าแพมนะครับ <laughs> ฉันนะใส่บางสิ่งบางอย่างลงไปในบ๊วยด้วยแหละ พันนี่แปลว่าหมัด ป้าแพมจะต่อยผมเหรอ อ๋อพันตัวนี้แปลว่า น้ำนั่นไงน้ำพันไงครับโอเค ไม่ใช่แปลว่าหมัดใช่ไหม ไม่มีใครคุยกับฉันเลยอ่ะ อ๋อน่าสงสารจริงๆ ฉันเนี่ยมาเพื่อจะหาไข่ devil egg เลยนะไข่ปีศาจเลยนะ devil egg ลีนุสนะครับก็น่าสงสารอยู่นะครับไม่มีใครคุยกับเขาเลยก็ไปยืนอยู่นั้นใครจะไปคุยล่ะครับ อาหารพอไหมเนี่ยโอ้เกินพอครับจะบอกอ้าวเชน นายก็โซมเหมือนกันนะ ไข่ของฉันออกไข่ทุกวันเลยเพื่อที่จะเตรียมการในเทศกาลนี้ พวกมันนะทำให้เรามีมื้อค่ำที่แสนวิเศษนะ โอ้ ไหนคุยกับใครอีกนะครับนี่ใคร โรบินนี่เป็นช่างไม้นะครับ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะก็เป็นช่วงที่แบบวุ่นวายที่สุดเลยนะทั้งปีอ่ะก็นะก็ประมาณนั้นแหละนะโอเค เสียงนี้น้ำเสียงนี้ดูอิดโรยมากนะ แคโรลีน แอบเบ้เนี่ยนะชอบเทศกาลล่าไข่นี่มากเลยอ่ะถึงแม้ว่าเธอยังเป็นเด็กเล็กอยู่ โอเค ถึงจะเด็กเล็กก็ล่าไข่ได้นะครับเราต้องระวังนะครับ เรามีอยู่2ฟองนั่นเอง ตั้งแต่ฉันขาเสียเนี่ยนะ ฉันก็ ไม่เคยที่จะพลาดงานเทศกาลของเมืองนี้เลย ก็ประมาณว่าไปไหนไม่ได้นะครับขาเสียนะครับก็ต้องมีงานอะไรก็ต้องมาช่วยเขานะครับ คนเรานี่ก็เนาะคุยกันหมดแล้วทีนี้ก็เหลือ ใคร นี่เรายังไม่ได้คุยกับคนนี้หรอคุยแล้วดิอเล็กอเล็กคุยทุกคนน่าจะคุยหมดแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ ผู้ใหญ่บ้านกันเลย เดี๋ยวผมนี่ละนี่ยังไม่ได้คุยนี่ไม่ได้คุยตรงนี้ขายของนะครับดูลักษณะแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่อ่ะสตรอเบอรี่ไปปลูกดีกว่า ปลูกในช่วงสปริงก็คือฤดูใบไม้ ผลินั่นเอง ใช่ไหม spring ผลิ summer ร้อน fall ฤดูใบไม้ร่วง winter หนาวโอเคผลิแหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคซื้อมาสัก10เม็ด10เมล็ดนะครับ10ซองทีนี้เราก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านกันเลยผู้ใหญ่บ้านว่าไงครับอันนี้มีให้ถ่ายรูปด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูป เอาให้ตรงสิเอาให้ตรงนะ เฮ้ยไม่ตรง นี่นะพอดีเป๊ะถ่ายรูป นี่แน่ไปดีกว่าถ่ายรูปแล้วนะครับ เราทุกคนพร้อมที่จะร่วมเทศกาลล่าไข่หรือยังครับโอเคพร้อมแล้วไปกันเลย มาดูกันครับว่าเราจะ ล่าไข่ยังไงนะครับแล้วเขาจะให้เราเล่นเป็นมินิเกมยังไง นี่แหละคือไฮไลท์ของเทศกาลนี้เทศกาลล่าไข่ในฤดูใบไม้ผลิอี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 โอ้เด็กสองคนนี้ท่าทางจะดีใจมากนะครับใจเย็นๆเด็กน้อยทั้งหลายนะ โอเค เรานะจำเป็นที่ต้องใช้พลังงานที่เหลือเฟือของพระเจ้าในการหาไข่นะเพื่อที่จะรับรางวัลสุดพิเศษกลับบ้านไปนั่นเอง โอเคมีคนแข่งกันอยู่1 2 3 4 5 6 คนใช่ไหม ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม เริ่มเทศกาลล่าไข่กันเลย อ้าว สวยละ อ้าว แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามก่อนมารุอยู่ไหน อ้าว มารุก็ไม่รู้นะครับ แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยเรามีพลังแห่งป่าแล้วไม่ใช่เหรอ เราควรจะ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่ได้เลยสักอย่าง เรามีพลังแห่งป่าแล้วเราน่าจะมองทะลุทะลวงได้ทุกอย่างหรือเปล่า ทำไม เราแล หาอะไรไม่เจอถังขยะมันอยู่ถังขยะแน่ๆถังขยะไม่อยู่ ในนี้ในนี้ในนี้ในตู้จดหมายก็ไม่อยู่ถังขยะ ตามเนี่ยไปตามยาสไปนี่ไงไข่อยู่นี่หนึ่งอันไข่หนึ่งนี่หนึ่งอันไปทางไหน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  นี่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 ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ เวลาจะหมดก่อนไหมเวลาจะหมดก่อนไหมเวลาหมดก่อนไหมเวลาหมดก่อน ได้0ฟอง ชีวิต โอ้โห ร่วมงานเทศกาลปีแรกก็สร้างวีรกรรมซะแล้ว โอ้ทุกคนไหนว่าไข่มาดูซิ และตอนนี้ผู้ชนะของงานเทศกาลล่าไข่ปีนี้ได้แก่ไม่ใช่เราแน่นอนเพราะเรา0ฟอง ไข่ต้มครับผมได้อาบิเกลอาบิเกลนี่คนนี้อาบิเกลได้ไปนะครับ โอ้ลุงนี้ตามอาบิเกลดีกว่า เอาล่ะนี่คือรางวัลของอาบิเกลนะ ชอบไหมล่ะ ได้อะไรมาล่ะ เอาล่ะปีนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะสำหรับงานเทศกาลไข่ในปีนี้นะขอบทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ โอเคเทศกาลไข่ปีนี้ก็ทำให้เราได้ คุยกับ เพื่อนบ้านของเราในเมืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่สนุกดีนะครับสนุกดีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะข้ามวันไปเลยเพราะฉะนั้น <coughs> แต่ช่วงนี้เนี่ยก็จะยังไม่มีเทศกาลอะไรนะครับก็ ทางผมเนี่ยพี่อาร์ม CatZGamer เนี่ย ก็จะขอเล่นไปก่อนนะครับ ก็ขอตัดจบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่อาร์มเนี่ยจะเล่นให้บ้านคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับใจเย็นแล้วเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า หลังจากที่ขออนุญาตไปเล่นเนี่ยขออนุญาตน้องๆไปเล่นเพิ่มเติมเนี่ยแล้วเดี๋ยวกลับมามีอะไรคืบหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเทศกาลล่าไข่นะครับ ด้วยความสนุกสนานนะครับแล้วก็บันเทิงมากๆเลยสำหรับ game นี้นะครับมีมินิเกมที่ สนุก แล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน